ไผเขาบ่ได้ซื้อ
ว่าแต่ลูกได้พี่น้อง เจ้ามาพัดมาเจอคนบ้านกันเองพี่น้อง เฮ้ย เอ็งบ่มีเงินจักกีบอีดีเอ็งสิเซ็นเฮ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีอยู่เสือตอนเอ็งตัวว่าอามาว่าหันน่ะ
เสื้อแบบไหน
เสืออีหยังก็
หาเบิ่งก่อน
ลูกเอ้ย พ่อเด้อพวกเจ้าเด้อ
เออโตเตือนไว้
เตือนก่อน
ลูกเอ้ย
หากแม่น่ะสิเซ็นค่ะคันมีตัวเอาบ่มีตัวเอาแล้วก็อย่า เสื้ออันหุ่นน้อยๆหั่นเด้เฮ้ย บ่มีเฮ้ยบ่มี
บ่มีเขาบ่ได้เอามากันแดดนั่น
กันแดดเอามาหน่อยเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เออ
หนูจะได้หนี
คือแต่เขาลงในเพจกันเด้
เออ มันแม่บ่อยากสั่งงามเฮ้ยแพ้อันนี้นะเนาะ
กำมะหยี่
มันมี
ก็งามเลยพี่
มัน หักบ่มีค่ายุ่มเนาะ
บ่มีพายุเออ
หนูจะได้อัน
อืม
มีจะเอามาแล้วแบบเขาสั่งในเพจเราก็เลยสั่งในเพจในไลน์จะมาสิเป็นตะหนุ่งจังเนี่ย
นี้
ยอมแล้วข่อยนักเพชรน่ะเสือในแก่นสั่นแสนหาเมาบ่เป็นท่า
คอยจะสั่งลายแห้งจะ
หนูนี่
หนุ่งได้หรือบ่
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ต่อ
นี่คือกระโปรงเด็กนี่งามแท้
เป็นอันจะให้เป็นอันนุ่งส่งขาพึ่งอันบ่
นี่นะเท้าเท้าคือมางามแท้
มันบ่ไหวรุ่นโพดบ่ลูกวันนี้นะ
เป็นขู่อยู่นี่นะเป็นขู่
มันบ่ มันบ่สิวัยรุ่นวัยลิ้น
โอ้ยนุ่งโลดคู่มือมันบ่วัยรุ่นแล้ว
บ่วัยรุ่นดอก
บ่มีวัยรุ่นเอามันเจ้าก่อนแล้วมันขาหลอบ
จับอีกแล้ว แบตก็เบิดเด้อนี่พี่น้อง
เออมันค้าหรอ
ขาหลอบแรงเต้คุณละว่าแม่ เจ้าหาของ
หมูอย่าเฮ็ดอย่ายืดลูก
ขาอันเพิ่งดูว่า
โอ้ยลูกเองนุ่งบ่ได้ดอกเฮ้ยมันใหญ่วิดแหละนี่
ไปบุญบัดโพนกับหากับบ่เห็น
โอ้คืองามแต่เฮ้ย
งาม
นี่มันเป็นตัวไหน
อันนี้เสือคุ้มมัน
อย่าเรียบ อย่าเรียบงามไม่ได้ซีนะอย่าเรียบ
เออไม่เรื่อง
หนูนี่ฮะจะได้นี้
งามอยู่
บอย
ของเต้มัน
ข่อยบัดงามแนวนี้ได้
ของเต้เอาตัวก่อนนะมันเป็นสีอันนั่น
ข่อยบัดงามแบบสิได้ข่อยนะ
หนูจะได้
เออมันแล้วเจ้า นี่แม่ นี่ก็คือบ่เนาะ
ล
เลิกมึงดู
เอาตัวนั้นบ่ตัวบ่เอาตัว
กบัง
ไปเฮ้ย ลูกเต็งสะแหละ
ได้จะว่ามัน
ชุมเจ้าบ่มีตัวเอาสำลูก
หนูนี่
ใหญ่เลย
มันลาบ
โคมันน้อย
เสือนี่หน่อย
อืม
ว้าโถใส่กระโปรงได้จะว่าน้อยว่าลูกไปเบ้าแห่งจนย่างได้
อย่าเฮ็ด มันน้อยนี่เบิ่งในกระโตมันนี่นะ
เขาจะได้
บ่เฮ็ด
ข้าวตา ข้าวตาได้
ตะกะโลบัดนี้
แพ้มันหมอนแน่เถา แพ้นุ่ม
เอ็งสิสั่งเสื้อกันแดดตัวบัดนี้นะ
เออ
ให้ตัวเอามาให้
ง่าย ใหญ่บ่
หมูอย่าบายลูก
ใหญ่นะมันก็ลามนั่นน่ะเลยยาย
หนูจะได้ด้วย
เด้เสือในก็มี
ตัวนั้นให้แม่ ตัวนี้ที่นุ่งไปหันมานี่ได้บ่
เบิ่งดูยายอย่าคืออัน
งามเลย
ยาย อย่าคือตัวอันสั่งเศร้านี่ยายเออบ่แม่น
เออ เสือ นี่ม่วนนะเจ๊
นี่แม่นุ่งมึงดูคัน
พ่อของเต็งเต็งซื้อมาจากสวรรค์น่ะ
งาม
หมูอย่าไปพื้อของไม่สร้างลูก
ตัวเต็งซื้อมาแต่อันเฮือนหินน่ะอันตัวน่ะพอดีเฮ้ยมันใหญ่ ใหญ่
โอ้เอ็งยังได้แต่เสื้อกันแดดเด้อคันบ่มีเอ็งก็คือสิบ่ได้ซอย
เองมันบ่ได้เอามาซ้ำกัน
เอแล้วว่าเรา โลกหาอยู่เราอ่ะ
นี่
เออ
ผ่านเต็งบ่ได้เป็นหนี้บัดนี้
ใครบอกว่ามีเสือกันแดดบ่
อืม บ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ บ่เฮ็ดเด้อ ซุมเจ้า พอเด้อ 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 ว่าให้แม่มาสร้างเด้อ มา
นี่
โอ้โห
จะได้อันนี้
บ่ได้ ซื้อแล้วบ่นุ่ง
มันใหญ่
มุ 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 เออ แม่
งามเนาะ เราใส่
เออ เออ เออ
เออ งาม
งามก็ไปสั่งอยู่ในเพจกระสองโต
โตเท่าไรจะสั่ง
เพิ่นน้อย
มานุ่งบ่ได้กันเก่า
เออ ข่อยน่ะยอมแล้ว อีจันสั่งว่านโยเสือในน่ะแสนหาเอามาเลย ยกนี่ขึ้นกับบ่ยกเฮ็ดกับแม่บอยู่ บ่เป็นท่าเฮ้ย
เอ็งสั่งให้เธอ เธออยากสั่งเอ็งก็จัดการให้เธอ
ยอมแล้ว
หมู
โยแล้วปะ ไปฮอดเวียงกะนุ่งเสื้ออันซื้อตั้งแต่ 8 ปีแล้วผู้ อึดอยากกระดอกกระเดี้ยแท้ว่า ไปฮอดไส
อย่าถอกออกเด้อหมู
เพิ่นอยากเบิ่งบ่เอา
บ่ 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 บ่ถอกออก
เบิ่งก็เบิ่งลูก
มันน้อยนะหมู มันน้อยเจ้านะหมู อันน่ะนะ บ่ น้องกับมันใหญ่โพด พอดีกระเทิน ยายสิเอาตัวใด ตัวเขาได้เฮ้ยนำอีแม่น่ะ
ตัวละ 70 พัน
น้อยนี่
เอาน่ะงามสุดตัวนี้
สุดตัวนี้ได้จ้ะ
หึ สีนี่อีแม่น่ะงาม
เอาน่ะงาม
ให้เราได้ได้ดมเด้อ
บ่นะลูก โอ้ย
มีลาย มีลายมีลายแบบอยู่ เสื้อแขนยาวก็บ่มักสิเฮ้ยแบบนี้เลย 220 นะ บ่คักเด้อ บุญห้องไผ่ 208
เอ็งสิเอาแต่กันแดด
โอ้ย เต็งคนยอมแล้วก็กันแดดนะ
เป็นหยัง
แม่นอยู่หมู่บ่ขี้โพด เต็งขี้โพด เอ้ย เลยกับหัวเดียว
มันหิ่งบ่
เต็งไปส่งเครื่องมื้อนี้เต็งกับสิหาเอามาเลย มื้อนี้เต็ง
หาเอ็งเซ็นได้ เอ็งบอกก่อนได้ โตเท่าใดเอ็งเซ็น โตเท่าใดก็อย่าเอ็งเซ็น
เต็งกะมาหยีได้บ่มากตีขาหลอเพิ่น
ขาหลอเบย โตเท่าใดนี่
อันนี้ 150
โอ้ย คันแบบนี้เอ็งแล้วลูก คันมีสายอันเอ็งเอาอยู่เฮ้ย
ตัวมีสายมีแต่แบบนี้
เออ คันมีสายอันเอ็งเอา พอเอ็งปั่นตู้แล้วมันยืด ยืดเอ็งอาศัยมัดหัว
ป้าดู
ป้าใส่
ป้าแอเราแบบเสื้อนี่นะ เราหาอยู่ เราว่าเราจะได้ มันสิบ่พอดีแล้วเนาะ ตัวนี้
หามึงดู
มันมีตัวใหญ่อยู่ นี่ตัว
งามเลยแม่ งามแม่ คันพอดีแหละ
งามตัว นี่ตัวนี้ใหญ่พี่
ใหญ่บ่ตัวนี้
ใหญ่ โอ้
หาแล้ว
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
ตัดต้อยเด้
อย่าไปกอดอันนั้น บ่มีเงิน กอดก็บ่มีเงิน หมู่มันบ่มีเงิน แล้วก็บ่พอดีพร้อม ถ้าพอดีแม่ก็เซ็นให้โลด
เต็งเอามาแต่บุญนันหินผู้ใดเต็งก็บ่ได้
โตเท่าใดเฮ้ยเสื้อซ้อนนี่
50 พันเขามีหลายแบบอยู่ มีอันเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่อยู่ นุ่งม่วนได้น่ะ
โต 50 พันนะ
เออ เต็งจังมาให้หมอจันอยู่ จะได้คือบ่เอาแบบนี้
เออ เอ็ง อันนี้แหละของเอ็งมัน 34 เอ็งสิเอา 34 นี่แหละเฮ้ย 50 พัน มีส่งซ้อนผู้ชายอยู่เฮ้ย จะส่งซ้อนให้ผัวก่อน บ่ได้บ่ได้
แล้วอ้วนบ่
อืมละอ้วน
เออ
ระหว่างคนนี้แฮง
เองน่ะมีแต่สีเดียวนี่เฮ้ยเสือซ้อนน่ะ34
น้ำมีสีเดียวมีสีเดียวไปจักมึงดิ
ในเฮือนน่ะใส่คู่มือนี่ก็มีแต่สีเดียวนี่ยังวะ
นี่เด้ หาเบิ่ง
เออก็อย่าได้ว่าเออพี่ลายสีอยู่เฮ้ย
มันสิ34
40
เฮ้ยส่งช่อนแบบนี้ก็บ่จะได้บ่ มันนุ่มม่วนนะ
ม่วนกับ
ตอนนี้
เอาลง ช่อนสีช่อนอันนั้นเต็มหมด
แม่มันนุ่มม่วนเนาะ
เออ
ส่งอันนี้นะข่อยยังเอาตัวหนึ่งข่อยลดหนุ่งโอ้ค่ะ
เอ้ยแบบนี้มันสิผ่านด้วยเอ้ยคือบ่เคยใส่ตัวเคยใส่น่ะผ่านด้วย
บ่ มาอยู่นอกเบิดใส่มันมาอยู่ ที่เถื่อบ่ผ่าน หากก็ลองซบเบิ่งเถื่อว่านุ่มเฮาใหญ่เลยนุ่ม เออบ่นะเฮา
เองสิเอาแบบเองสิเอาแต่แบบเคยใส่นี่แหละเฮ้ยแบบนี้เองบ่อยากลอง
เต็งน่ะมักแบบนี้เต็ง
อือเต็งใส่คักแบบนี้นะ
ซบเบิ่งดูฮะลงงาม
เอาแต่เหรียญด้วย
มักแต่
จักกันเอาเครื่องมาจะใส่เลยงามๆเต็งไปแถวอันปักซองปักแสง
เองสิเซ็นตัวหนึ่งเฮ้ยบัดแล้วเองจัง
เนาะ
งามเนาะเฮม
งามแม่เอาโลดคือแม่ สองเอาบ่โลดสองตัวนะแม่เออให้ละโลดเฮ้ยน่ะเออ
เราถือกับสีเขียวเนาะ
ใช่ป่ะ ใส่เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้มันคือลามโพแทะ
เอาสีนั่นแล้วเว้ยตัวมันสีนั่น
เบิ่งอันนี้มันโหมดอันนั้นป้า โหมดอันนั้นโหมดอันนั้น
เขียวอันนี้
เอออย่ามัน
เขียว
อืองามเบอร์สอง
ถ้าแกลองซบเบิ่งดูว่าสีนี่นะฮัก
บ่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 สู่โลดบ่ไปบ่ซบ
มันสิเป็นแบบไหนมันสิเข้ากันอยู่บ่
กันกับสีเขียวนั่นแล้วเกิดมานั่น
พี่สั่งลองคือมันคือว่าแม่นเอาสีเขียวเลยแม่น
มันน้อยนะมุมันน้อยนะ
เขียวแล้วมันขาวแล้ว
มันน้อย โอ้ย
เออขึ้นไปดองอันไอ้ที่จังหวังหนึ่งนี่จังหวัดนุ่งเสือตัวนั้นมันบอกคือมันบอกขาดมาใส่เสือตัวนั้นเลย
เราเคยใส่สีเขียวเด้
กับสินก็ เอาสินขึ้นไปพื้นอยู่กับ
โอ้ย อดใจก่อนเฮ้ยถ้าเส้นพร้อมกันกับเสืออันกันแดด
ได้บ่เป็นหยัง
34นี่คันมี
เฮ้ยเสือกล้ามเล็กน้อยนะ
34เออเออเสือกล้ามนะโอ้ย
กล้ามกับส่งเป็นสูตรเป็นสูตรเบอร์ใหญ่เบอร์น้อย
ตัวนั้นมันบอกคือก็ยังว่า
เออ
บ่กินเถอะสีเขียวเนาะ
เออบอกกินใส่สีเขียว
ถ่ายรูปส่งไปให้เอเตะ เอเตะ
งามดีแค้นแล้วกับขาวเนาะเราใส่ตัวนี้
เอาถอดออกแล้วว่านี่คือต่างเก่า
ถอดยังออก
ตัวนี้สีนุ่งหันนะบัดแก้เสือตัวนั้นออกผัด ก็งามอยู่
ได้แม่บ่ได้แก้แม่บ่ได้อันนั้นแม่น้องรวม
แค้นแล้วก็ขาวๆเราใส่สีนี่
อีร้อย
เจี๊ยกเจี๊ยกอยู่
ส่งไปให้ลูก บ่มีหยังดอก ฝากเงินมาให้บ่ได้หยังดอก ได้แต่ซื้อเสื้อกับส่งกับเสื้อนุ่งนี่แล้ว
ใช่ดอกลูกหลายคน
แล้วกับความสุขเนาะก็ได้ส่งกับเชื่อนี่นะเห็น
ใช่ดอกลูกหลายคน
มีหยัง ไปบุญทินก็บ่ได้ส่งได้เสื้อยังพอโตบ่ได้มีโตอันนั้นหนึ่งซื้อเสื้อโตนั่นเลยว่าสินุ่งขึ้นไปงานนั่นแหละ
ในโป้งเนาะละมันซื้อ
แล้วมาแล้วอีพ่อน่ะ
รอลูกทั้งเพื่อนพูน
เออละมาแล้ว ว่าที่อันนุ่งชื่อละแสนแสนเท่าไหร่หน่อยของแม่
เรียบโพดเนาะสุดแบบนี้
เรียบก็งามคือกันเลย
มันเป็นสูตรมันเลย มันเป็นสี
หากแวนว่าได้เฮาขายดีแต่นะบ้านม่วงได้สุดนะ
สบายดีพี่น้อง
เออเขาเจ้าอ้าว
เออเอา
โอ้ย
แล้วนี่นะ
ป้าเสียมือให้มันเป็นตู้ทาสีเฮือนเนาะ
นั่นมันก็ซอยแล้วมันบักหลายๆนึงนะ
อาจจะเป็นเท่าใดของข่อยนี่
อันนั้นก็ได้
ของเจ้าบ่150,000กับ70เดี๋ยวสิลดให้อยู่
อืม
เป็น
200,000 ปลาย
200,000